เพลงเปิดหัวหน้ามาแล้วค่ะ วันนี้มา ความหล่อเหลา
บ้านนี้ยังก่อนนะ
ย่างเครือ
มันยังเชื่อว่าน้ำยุ่ง ไม่ได้นอนเลยเสียกับว่าออก
บ่
นอนมาหลับ
กลับมาอีกแล้วตีนอนบ่หลับ
แต่ว่าคือเป็นยิ่ง มันจะเฮียเสียงออกแต่น่าจะลองเด้ง
ยิ้มหวานๆให้หน่อยสิคะ
ย่านบ่เสียเนาะแต่
นี
ไม่แย่งตลอดนะครับ
่
เอาพี่น้อง
คุณพี่น้องบ้านยังเครือ
หามเฮ็ดหายอีกเด้อตังหูหาให้บ่ได้แล้วเด้อ
ปีใด ปีใดก็ไปหาหมอลำเสียงหกคือเก่าได้เลยครับเด้
เบิ่งพ่อเปียกหมดแล้วเห็นบ่
อ นะครับราคากับบ่ขึ้นไปใส่ดอกนะครับ
<laughs> ยางตายออกแล้ว
นะราคาขันบ้านยังเครือเอาราคาเก่านะครับแต่ขันบ้านไม่เอา330,000เด้อครับเด้อ
สักครู่หนึ่งกันแล้วกันครับช่วงนี้ภาพพี่น้องในมวลซืนโฮแซ่กันต่อครับ
บ๊ายบาย
ขอฝากลูกสาวนานกพงศกรไว้ในอ้อมใจพี่น้องนะครับผมนักเอกน้อยเสียงตัดสอนหลายน้องอาอายศักดาพรครับผม
จำหลานได้บ่ เด็กน้อยคนดื้อของยาที่เคยว่า ว่าใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง มื้อนี้ ตั้งแต่ยินเสียงไก่เขาสอ
พ่อกันอีกเทื่อนึง
เอียงกว่า
อีก3 เดือนพ่อกันอีกเทื่อนึง
เอาหมดเจ้าว่าคณะอื่นบ่เป็นเดียว
เอา ดีตัวคนจ้างเขาแม่เป็นบ้าสิ
โอ้ยจากคณะอื่นว่าข่อยได้มาเบิ่งนั่นเลยเนาะ
อีหล่าอายุ11 ปีจ้า
จ้า แม่มาจากไหนครับแม่ ซื่นสม
สื่อซ่อมขอนแก่นผู้เตี้ย
อีหลาขอขอบคุณ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะคะที่มาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกพ่อนกพงศกรในวันนี้ค่ะยายสา
ไอ้ลูก
พ่อคือบอกขึ้นมานำหนู
เอาได้กับบ่หูได้เปรียบพ่อจะมาขึ้นแม่
เต้นพอสุริยาแท้ๆเลย
เต้นพ่อสุริยาเป็นไงคือต้องไปเต้นพ่อสุริยา
ไปกินเหล้านะแล้ว
เอา
เอา
จะไปหาว่าเพื่อนพ่อเนี่ย
ทั้งพ่อก็บอกพูด บาทกังฟูบ่ได้เป็นคนดีนะเพคะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแผนการอันชั่วร้ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพคะ
แสดงว่ากังฟูนี่ข่มขืนเจ้า
แมนเพคะยาพอต้องประหารอามาตย์กังฟูด้วยเพคะ นี่เพคะ
ครับผม
เฉลยอารมณ์
เฉลยอารมณ์นะครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับขอบพระคุณ
อ้าว นางเอกหน่อยมันก็เหลือบ่เศร้าไปนี่
นะครับ เอาพี่มาลูก
เช็ดน้ำตาก่อน
ว่าเขียนในพอดีเลยถึงขั้นไหนเลย นะครับผมวันนี้ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะครับวัตถุใบหัวใจทุกดวงจากพี่ทั้งน้องชาวร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องจากทุกๆท่านนะครับปี3ปี4เป็นกับเมื่อแล้วแต่ว่ายุบันยังเพื่อของเราพี่น้องเราแก่อยู่เป็นงูจนหอดผู้ใดมีโรคมีภัยไกลหายเจ็บหายปวดหายไข้หายป่วยในปีนี้เด้อสาธุเอาบัดนี้ล่ำล่าทรงไทยพี่น้องจากก่อนหนึ่งจากนางเอกสาวจรัมตาพัชราเพชรลำทรงไทยให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดกันแล้วกันครับ
ผมยุ่งลูก
ค่ะก่อนสิฟัง เตยกับฟังลำลองลำลาจะก่อนนะคะพี่น้อง โอ้ยสมควรแล้ว คอยอยู่ดี ขันปีหน้า จังพบกัน สาธาย โอ้ยนา โอ้ย ละนา อันนี้ละผู้ฟังเอ้ย เบิดขบวนสมควรแล้วศิลาปางบางพวง สาวหมอลำศิลาจากเจ้าคนเอาเจ้าแม่ พระจันทร์ทองอาจเพื่อนลับเลียมลงบัง ดาวคุณสอนเงยงา ไก่บากแดงมันขันตา สุริยากำลังโพนแค่ไอไก่สว่าง ดาวห่างดาวไกลหน่อยคอยป้องเจ้าแม่มือ ลำไปจนแจ้งคงสมคะเนแต่ทอนี้ปีหน้าจังคอยฟัง ไฟหนีจากตู้ เสีย แม่นต่อแมว หนูเสียให้ แม่นต่อแมว แสงตะเกียงไฟนีออนสีอ่อนลงสูนเศร้า ศรัทธาเจ้าผู้ทำบุญแจกจ่ายสังฆทานมืออื่นเศร้าพาเข้ายืนถวาย พันจิสาพี่ให้อย่าทาน้ำซ้ำเติม เจ้าอย่าลืมหยาดน้ำลงพื้นเจ้าแผ่นไต ธรณีเพิ่นสิได้ ฮู้ว่าแม่ทำบุญ อีแม่เอ้ยเป็นสักขีพยานนำได้ลำเลดูเจ้า สุดสราทานเขามาคุยาปายาได้แก่องค์พุทธเจ้าบุญกะได้ว่าใหญ่หลวง จนได้ขึ้นสั้นฟ้า เหมือนมิงวรินทาน พอศรัทธาก็คือกันผู้แจกทานในวันนี้ มีพระกุศลคำนำไปจนมอง ค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องอาทิมาเป็นกำลังแรงใจให้หมอลำเสียงวิหกมือนี้นะคะ
ครับผม
ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้เงินไหลน่องทองไหลมาสุขุสุขคนนะคะ
ครับพี่น้องครับว่าอย่างไงจากหนาวเวลามาไหลว่าอย่างไงจากพี่น้องเวลานั้นด่วนมากครับพี่น้องครับวันนี้เต้ยส่งท้ายพี่น้องกับก่อนเต้ยยาวๆจากเสียงวิหกนกพงศกรครับเริ่มต้นจาก
ที่ไปกลับ และเขารักไปคนกลับย้อนมา ขอ มาเลยนะว่าขอที่ทำน้ำตาผู้สาวรักมา พอที่เรากลับมา พอที่เรากลับมา พอที่เรากลับมาสุขพอใจมาแล้วเรา สุขต่อกับอีกสาวดาวจากฟ้า น้องแพรวธิดา
หัวใจบอกไม่ได้เหมือนบุกเข้า ตา มาสบายสิบสองใจหมองูคนยอมจมูกกระต่ายพองูอกหักหักแล้ว
พี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณมาให้แรงใจพี่น้องเพื่อขอบคุณไปก่อนจะพี่น้องพี่น้องที่มาที่มาในเรื่องนี้นะครับขอบคุณคณะกรรมการคณะเจ้าภาพ
ขอบคุณความรักจากพี่จากน้องครับ พี่น้องบ้านยางเครือพี่น้องตำบลเมืองทุ่งครับพี่น้องสุวรรณภูมิพี่น้องร้อยเอ็ดอันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับที่เสียสละเวลามีค่ามาให้แรงเชียร์แรงใจมาติดตามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลที่ 4จนหอดวินาทีสุดท้ายและวิหกนกพงศกรนะพี่น้องเด้อ ว่าอย่างนี้จากพี่จากน้องเวลานั้นแต่ว่าไง ว่าอย่างนี้จากพี่จากน้องเวลานั้นแต่เพื่อนว่าโอกาสลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับหวังเป็นอย่างยิ่งหวังพี่น้องแฟนๆคงจะให้แรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไปแบบนี้ตลอดครับแฟน
วันนี้เราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ใครหน้าแหล่หน้าดำก็จะรู้วันนี้ล่ะค่ะ นี่คือบรรยากาศการเต้นลาเสร็จนะคะ อีหลาก็ถ่ายรูปกับแม่ๆพี่ๆเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีถ่ายรูปรวมนะคะ จับขึ้นมา จับขึ้นมา เออ เออ ไปลูกไปไปไป ตื่นลงตื่น อันนี้ดูแผนกนี่เหรอลูก
แผนกเก็บไฟครับ
โอเค 18 เจอเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ